สวัสดีครับทุกคนวันนี้คือ ผมจะมาลอยกระทงกันนะครับ แต่มันซ้ำกับผม เนี่ย โอเคงั้นไปที่เกาะมารินฟอร์ดกันเลย เจอกันที่มารินฟอร์ด ไปเลย เคมาเจอกันแล้วนะครับทุกคนนี่ดูสิ นี่ผมจะต้องลอยมันจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้ยทุกคนผมจะลอยมันเลย โอ้ยแล้วดูสิแล้วกระทงของกู ดู โอ้ขอเกลือเกลือแต่กูได้ดี ที่ขอดีๆแต่ได้เกลือโอ้ยทุกคนคิดหนักว่าผลฟินิกซ์ด้วย โอ้ย ไอ้ห่าลาก จะให้กูทำยังไงเนี่ย ไม่อยากเอาลงน้ำให้เสียดายเลยอ่ะ โอ้ยคิดหนัก ทุกคนครับช่วยผมด้วย โอ้ยเอาไงเอาไง โอ้ยผลฟินิกซ์ด้วยกระทงกู โอเค ขอพรก่อนแล้วกัน ขอให้กู รวย รวย โอเค ทุกคน ผมจะลอยแล้วนะ โอ้ยไม่กล้าทุกคน ไม่กล้าทำไงดีครับ ผมไม่กล้า ทำไงดี ไม่ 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 ไม่อะครับ ผมจะทำไงดี ผลฟินิกซ์อะไม่กล้า คิดหนักช่วยด้วย โอเคครับทุกคนกูตัดสินใจได้แล้ว
วอนขอกลับบ้าน แต่สุดท้ายต้องไปโรงพยาบาลเพราะบาดเจ็บสาหัส แจ้งความเอาไว้แล้วนะฮะลองฟังเสียง
กูจำได้นี่หว่ากูลอยไปแล้ว โอเคทุกคน งั้น ยังไม่ลอยดีกว่าเซิร์ฟนี้มันยิ่งมีคนกากด้วยถ้าเราผลฟินิกซ์ไปให้เขาเราจะเป็น เราอยากทำบุญมากกว่า ลอยกระทงเราก็เลื่อนไปปีหน้าแล้วกันนะทุกคนโอเคกว่ากูจะตัดสินใจได้ เลื่อนไปปีหน้า ปีหน้าค่อยลอยปีนี้ให้คนไปก่อนนะทุกคนเองมีคนฆ่าหัว40น่าจะอยู่เกาะ ลิงไม่ก็เกาะแรกมั้ง อุ้ยมีพระตื่นกูกลัวโดนฆ่า ช่างแม่ง ถ้ากูโดนฆ่ากูหัวร้อนโคตร ไอ้ห่า ขอเกลือเสือกได้ดีไอ้สัตว์ ไอ้เวนเอ้ยมันจะให้อะไรกูกันแน่ เขาคิดว่าเดี๋ยวอะไรสักอย่างนี่แหละ ดีจีดีจีแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะเขาค่าหัว40ใช่ไหมทุกคน เขาเป็นโจรสลัด แล้วเดี๋ยวจะให้คนนี้ดีวะ เขาค่าหัว50เกาะแรกปะโอเคตัดไป โอเคทุกคนผมเจอเขาแล้วนะครับเขาใช้ผลอะไรอ่ะ โอเคมาเราจะ drop ให้เขาเลยนะครับ โอเค เขาจะตอบว่าไง โย โอเคถือว่าเราเป็นการทำบุญแล้วกันนะ เอากระโดดด้วยกระโดดด้วยเฮ้ยผล เขากินแล้วอะครับผลฟินิก โย ดีใจใหญ่เลยเบคอนน้อยครับ โอเคนะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก็เป็น ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ว่าจะลอยกระทงแต่ดันได้ผลฟินิกก็เลยทำบุญเราซะเลย โอเค มา จะปิดคลิปแล้วนะครับเจอกัน